สวัสดีครับ ผมหนึ่งเดียวครับ ไม่ได้ให้หวยรัฐบาล <laughs> ไม่มีเวลาเลยครับ ต้องคิดให้ดีๆ เดี๋ยวพลาดมาก็อย่างที่เห็นนั่นแหละครับ เป็นเลขคำนวณตามหลักสถิตินะครับ ผู้ติดตามโปรดพิจารณา ไม่จริงเสมอไปครับ หวยลาวพัฒนาบนครับ ตรงนี้บนแคปหน้าจอเลยครับ ล่างครับผมให้ไปพร้อมๆ กันครับ เป็นการคาดคะเนความน่าจะเป็นเท่านั้นครับ ไม่จริงเสมอไป แต่งวดนี้ผมเน้นที่ 3 นะครับ 3 ตัวเดียวนะครับ ล่างครับ 1,100 นั่นเอง มี 4 ตัวตรงให้ด้วยครับ แล้วก็นี้บนครับ ขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์ครับ ทั้งทางเพจ YouTube นะครับ ตอนนี้ผมคิดเสร็จผมก็เขียนให้เลยครับ ก็คิดเสร็จตั้งแต่หลายวันแล้วแต่ก็เขียนให้ณเวลานี้ครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ